สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของระบบ เอ็น เอช เอส นะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู ก็ผมหมออาร์ต ผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอซียู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของระบบ เอ็น เอช เอส นะครับ ซึ่งมันคือต้นแบบการรักษาของสปสช.เลยนะครับ ผมจะมาพูดให้ฟังว่าตอนนี้มันเกิดปัญหาอะไรขึ้น แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นประเทศไทยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นไหมนะครับ ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยก็มีปัญหาอย่างเรื่องของ Cancer Anywhere ใช่ไหมครับ ที่ว่าจะต้องมีการไปขอใบส่งตัวก่อน ถึงจะได้รับการรักษาฟรีตามเงื่อนไขนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นมะเร็งอยู่แล้วต้องได้รับการรักษาเนี่ยต้องติดตามให้ดีนะครับ ดูว่าโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์ที่เราไปรับการรักษาอยู่นั้นเขาต้องการเงื่อนไขแบบไหนนะครับ ผมว่าให้โทรสอบถามที่โรงพยาบาลเลยก็จะได้คำตอบที่ชัดเจนมากกว่านะครับ เพราะบางทีถ้าดูทางโซเชียลหรือพาดหัวข่าวเนี่ยอาจจะทำให้เราเข้าใจผิดไปได้มากเลยนะครับ ก็บทความนี้ผมก็เอามาจากเรื่องของ Lesson from England National Health Service นะครับ ซึ่งลงในวารสารการแพทย์ในเดือนที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรบ้างคำว่า เอ็น เอช เอส นะครับ เอ็น เอช เอส เนี่ยย่อมาจาก National Health Service นะครับ ซึ่งเป็นระบบการรักษาในประเทศอังกฤษเลยนะครับ แล้วก็เขาก็มีการเคยเทียบระหว่างอเมริกากับอังกฤษในการรักษานะครับ พบว่าอเมริกาเนี่ยค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันสูงมากนะครับ ยาแต่ละตัวเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ แล้วก็การที่มันราคามันสูงมากเนี่ย บางครั้งคนจนเนี่ยเข้าไม่ถึงการรักษานะครับ มันก็เลยทำให้อ่าบางครั้งไม่ได้รับการรักษาที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็การรักษาเนี่ยมันไม่เท่าเทียมกัน ระบบ เอ็น เอช เอส ของอังกฤษเนี่ยเขาก็เลยจัดระบบขึ้นมานะครับ เป็นการรักษาของประเทศเป็นหลักเลย แล้วเคยได้รับถูกจัดอันดับนะครับว่าดีเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ เพราะทุกคนเนี่ยรักษาเหมือนกันแล้วฟรีทั้งหมดนะครับคำว่ารักษาเหมือนกันเนี่ยคือเอาตั้งแต่คนจนคนชนชั้นกลาง หมอทนายความหรือแม้กระทั่งคนในวัง ก็ใช้สิทธิ์เหมือนกันทั้งประเทศเลยนะครับ แต่พอมาดู เอ็น เอช เอส ปัจจุบันนี้เนี่ยพบว่ามันดูเสื่อมถอยลดลงนะครับ สาเหตุที่มันเสื่อมถอยลงเนี่ยมันอาจจะเป็นบทเรียนสำหรับบางประเทศที่กำลังเลียนแบบกับ เอ็น เอช เอส อยู่ได้นะครับ ดูว่าที่มันเสื่อมถอยเนี่ยมันเพราะอะไรนะครับ แล้วเราจะไปปรับปรุงอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแบบ เอ็น เอช เอส โดยตอนนี้ เอ็น เอช เอส เกิดปัญหาก็คือว่ามันมีประชากรที่สูงอายุมากขึ้นนะครับ พอคนแก่มากขึ้นมากขึ้นถามว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็คือการทำงานก็จะน้อยลง พอทำงานน้อยลงคนก็จะเสียภาษีน้อยลงใช่ไหมครับ ซึ่งระบบนี้อยู่ได้ด้วยเงินภาษี ถ้าเกิดว่าภาษีมีปัญหา การรักษาเงินสนับสนุนก็จะมีปัญหาตามมาเลยนะครับ รวมทั้งโรคเนี่ยเป็นเรื้อรังมากขึ้น คนมีอายุยืนยาวมากขึ้นจากการรักษาที่มันดีขึ้นนะครับ ทำให้พอโรคเรื้อรังมากขึ้น มีโรคหลายอย่าง ค่ารักษาก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ คนอายุมากจะมีค่ารักษาเยอะกว่าเด็กอยู่แล้วนะครับ รวมทั้งความก้าวหน้าเทคโนโลยีต่างๆมากมายเนี่ย มันทำให้มีการตรวจเลือด ตรวจไปถึงยีน ตรวจไปถึงโมเลกุลนะครับ แล้วก็ยาก็มีแต่แพงๆมากขึ้น อุปกรณ์ก็มีแต่เทคโนโลยีที่มันสูงขึ้น พวกนี้มันแพงทั้งหมดเลยนะครับ มันเป็นปัจจัยที่ทำให้ระบบนี้กำลังเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับ คราวนี้เราลองมาดูระบบของอังกฤษนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไร ซึ่งถ้าใครฟังคลิปอยู่และอยู่ประเทศอังกฤษเนี่ยก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้นะครับ ว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะส่วนหนึ่งผมก็อ่านจากวารสารตรงนี้แล้วก็คุยกับคุณหมอที่เขาอยู่ประเทศอังกฤษนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่ง เอ็น เอช เอส ของอังกฤษเนี่ยจะดูแลประชากรทั้งประเทศเขาประมาณ ห้าสิบหก ล้านคนนะครับ ซึ่งจำนวนเนี่ยน้อยกว่าไทยใช่ไหมครับ ของไทยเนี่ยเกือบ เจ็ดสิบ ล้านนะใช่ไหมครับ ของอังกฤษเนี่ย ห้าสิบหก ล้าน แล้วเงินทุนที่เขาได้เนี่ยเขาก็ได้มาจากระบบภาษีของเขานะครับ ซึ่งเขาคิดภาษีค่อนข้างแพงมาก พอมาดูเงินทุนเนี่ย ถ้าดู จี ดี พี ของประเทศอังกฤษนะครับ จี ดี พี ของประเทศอังกฤษเนี่ยอยู่ประมาณ สาม ล้านล้านดอลลาร์เลยนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งถ้าเทียบเป็นต่อหัวประชากรแล้วเนี่ย จะทำได้คนหนึ่งประมาณ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์นะครับ แต่ถ้าเทียบประเทศไทยเนี่ย ประเทศไทยต่อหัวอยู่ประมาณ หกพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ซึ่งน้อยกว่าอังกฤษประมาณ เจ็ด เท่านะครับ แสดงว่าจริงๆอังกฤษเนี่ย เอ่อ เขารวยกว่าเรานะครับ เขามี จี ดี พี ที่ดีกว่า แล้ว เอ็น เอช เอส เนี่ยก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่แปด นะครับ ในขณะที่ สปสช.ไทยเนี่ยเพิ่งก่อตั้งปี สองพันสอง หรือ สองห้าสี่ห้า นะครับ จะเห็นว่าของอังกฤษเนี่ยมันก่อตั้งมันนานมากนะครับ นานเกือบร้อยปีเลยนะครับ นานค่อนข้างนาน อันนี้มาดูภาพให้ดูว่า จี ดี พี ของไทยนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ห้า ห้าร้อยกว่าพันล้านนะครับ อ่า ดอลลาร์นะครับ ในขณะที่ถ้าเป็น จี ดี พี ของอังกฤษเนี่ย สามล้านล้านดอลลาร์ใช่ไหมครับ ซึ่งมันต่างกันโอ้หลายพันเท่านะครับ พอหารมาแล้วเนี่ย จี ดี พี มัน มันแตกต่างกันมาก แสดงว่าอังกฤษเนี่ยเขารวยกว่าเราเยอะนะครับ คราวนี้มาดูว่า เงินที่เขาได้เนี่ยเขาได้เงินมาจากภาษีเป็นหลักเลยนะครับ โดย เอ็น เอช เอส เนี่ยก็จะมีบุคลากรทางการแพทย์นะครับ แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็เป็นพนักงานของรัฐบาลนะครับ มีฐานเงินเดือนที่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าส่วนที่เป็น primary care ซึ่งเป็นคนดูแลคนแรกของคนอังกฤษเลยนะครับ เขาจะเป็นหมอ จี พี หรือว่าเป็นหมอ Family Physician ก็คือหมอเวชศาสตร์ครอบครัวนะครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้เขาอาจจะไปรัฐไปตกลงจ้างเขาเป็นภาคเอกชน แล้วก็ตกลงเรื่องค่าใช้จ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะเป็นเครือข่ายแพทย์พยาบาลอยู่ ซึ่งรัฐก็จะเสียค่าใช้จ่ายให้เขาในการดูแลคนในตามพื้นที่นะครับ คราวนี้ เอ็น เอช เอส เนี่ยได้งบประมาณจากไหนก็มาจากกำหนดโดยนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็นายกรัฐมนตรีกระทรวงการคลังที่กำหนดเงินเข้ามาให้กองทุนนี้นะครับ แล้วกองทุนนี้เนี่ยมันจะมีการรวมศูนย์อำนาจบริหารก็คือเป็นปัจจัยสำคัญเลยในการกำหนดนโยบายของ เอ็น เอช เอส นะครับ แล้วเขาได้เงินทุนมาเนี่ยเงินทุนจะกระจายไป สี่สิบสอง พื้นที่ตามภูมิศาสตร์ของประเทศเขานะครับ แล้วพอเขากระจายเงินไปเนี่ยเขาจะไปอยู่ในกองหนึ่งที่เรียกว่ากอง Trust นะครับ ซึ่ง Trust เนี่ยมันเป็นคำที่ใช้เรียกสถานพยาบาลทั้งหมดเลย รวมทั้งโรงพยาบาลคลินิกนะครับ แล้วก็ให้บริการด้านสุขภาพนะครับ อาจจะเป็นกายภาพนะครับ ดูแลผู้สูงอายุหรือบริการรถพยาบาลอย่างเงี้ยเขาเรียกหน่วยเนี่ยว่า Trust นะครับ ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะจัดสรรเงินทุนลงไปนะครับ แล้วก็ทั่วประเทศเขาเนี่ยจะมี Trust อยู่ประมาณ สองร้อยสิบห้า แห่งทั่วประเทศนะครับ คราวนี้ในเรื่องการรักษาเนี่ยเขามุ่งมั่นว่าจะให้ทุกคนเนี่ยได้รับการรักษาที่มีประสิทธิภาพแล้วก็เท่าเทียมกันนะครับ แล้วต้องมีคุ้มค่าทางด้านเงินที่จ่ายไปด้วย เพราะนั้นเขาจะดูว่าเงินที่เขาจ่ายไปเนี่ยคุ้มค่าไหม ถ้าการรักษานั้นดีแต่แพงเขาไม่เอานะครับ เขาจะเอาดีราคาไม่แพงนะครับ เพราะนั้นแนวทางการรักษาเนี่ยบางครั้งในประเทศอังกฤษเนี่ยจะแตกต่างจากอเมริกานะครับ อเมริกาอาจจะเอาดีที่สุด แต่ในขณะที่อังกฤษเนี่ยจะเอาที่คุ้มค่ามีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ แล้วก็ค่ารักษาเนี่ยฟรีนะครับ ซึ่งพอมาดูรายจ่ายด้านสุขภาพต่อหัวเนี่ยของอเมริกาจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์ต่อคนนะครับ แต่ว่าถ้ามาเทียบกับอังกฤษเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ดอลลาร์ต่อคน ซึ่งน้อยกว่าเกือบสองเท่ากว่าๆเลยใช่ไหมครับ ในขณะที่ทางยุโรปอื่นๆก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นอังกฤษเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่ต่ำมากนะครับ แล้วเขาก็รักษาแบบมี คุ้มค่ารายจ่ายที่เขาจ่ายไปนะครับ อันนี้เป็นภาพแสดงให้เห็นถึงรายจ่ายที่เกิดขึ้นนะครับ สีส้มคือเส้นอังกฤษของอังกฤษเนี่ย จะเห็นว่าเทียบกับค่าเฉลี่ยของยุโรปอื่นๆเนี่ย อังกฤษต่ำกว่านะครับ อังกฤษมีค่าใช้จ่าย ค่ารักษาต่อคนเนี่ยต่ำกว่า ซึ่งถือเป็นจุดแข็งของระบบ เอ็น เอช เอส เลยนะครับ ก็คือมันบริการได้กว้างขวาง คนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้นะครับ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่จุดแข็งเขาคือ primary care นะครับ ใครที่อยากจะรักษาต้องพบคุณหมอทั่วไปหรือคุณหมอ ครอบครัวก่อนนะครับ ไม่สามารถไปหาหมอเฉพาะทางได้เลยนะ ต้องผ่านจุดแรกก่อนนะครับ แล้วก็การจัดซื้อยาเนี่ยก็เกิดจากส่วนกลางนะครับ ซึ่งทำให้สามารถแข่งขันราคาเพื่อให้ยาเนี่ยมันมีราคาถูกลงได้นะครับ แล้วก็มีการควบคุมคุณภาพแนวทางการรักษาโดย National Institute for Health and Care Excellence นะครับ หรือเรียกย่อๆว่า ไนซ์ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวทางการรักษาของประเทศอังกฤษเป็นหลักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหมอทุกคนเนี่ยก็จะรักษาตามแนวทางของที่ประเทศเขาออกแบบมา ยาก็จะเหมือนเหมือนกันทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการรักษาของ เอ็น เอช เอส นะครับ แต่ปัญหาหลักๆของระบบนี้ตอนนี้ก็คือเงินนะครับ ตั้งแต่วิกฤตการเงินปี สองพันแปด สองพันเก้า แล้วมีซับไพรม์เกิดขึ้นเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยค่ารักษาพยาบาลเนี่ยปีหนึ่งจะเพิ่มประมาณ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แต่ว่า เอ็น เอช เอส เนี่ยพยายามรัดเข็มขัดจนให้มัน ขึ้นประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็คือมันเหมือนเป็นการบิดเบือนค่ารักษาไปนะครับ ทำให้จำนวนเตียงอุปกรณ์หรือบุคลากรจริงๆแล้วเนี่ย ไม่เพียงพอนะครับ โดนตัดงบประมาณออกไป พวกนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดความขาดแคลนเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นภาพให้ดูว่าผู้ป่วยเนี่ยรอพบหมอเฉพาะทางเนี่ยเพื่อรักษาเนี่ย กี่คนนะครับ เทียบตั้งแต่ สองพันแปด จนถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จะเห็นว่าจำนวนคนไข้หลักล้านคนนะครับ สมัยก่อนเนี่ยอาจจะรอพบหมอเฉพาะทางเนี่ย ประมาณ สองสามล้านคน พอยิ่งผ่านไปเนี่ยโอ้โหรอพบเกือบ แปด ล้านคนนะครับ แปด ล้านคนที่รอพบหมอเฉพาะทางเนี่ยเยอะมากนะครับ อาจจะด้วยความที่ว่าต้องการไปปรึกษาเรื่องการรักษาไปตรวจวินิจฉัยเพิ่ม อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ จะเห็นว่าการต้องการหมอเฉพาะทางเนี่ยสูงขึ้นมากๆ หมอเวชศาสตร์ครอบครัวอาจจะดูได้ไม่พอนะครับ พอมาดูกราฟนี้แสดงให้เห็นว่าการที่จะไปพบหมอในเรื่องของมะเร็งนะครับ สงสัยมะเร็งเนี่ย แล้วก็การรักษาภายใน หกสิบสอง วันเนี่ยทำได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งเส้นนี้เนี่ย บอกควรจะได้เป้าก็คือเกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ควรจะไปพบหมอภายใน สอง เดือนนะ ถ้าสงสัยมะเร็ง ปรากฏว่ายิ่งตั้งแต่ สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบสี่ ผ่านไปผ่านไปเนี่ย คนไข้ไปพบหมอมะเร็งได้ช้าลงนะครับ จากเดิมเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเหลือไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า คนไข้มะเร็งเนี่ย สองเดือนแล้ว ก็ยังไม่ได้เจอหมอมะเร็งนะครับ อ่า จะเห็นว่ามันดูแย่ลงนะครับ อันนี้ของ เอ็น เอช เอส นะ ไม่ได้พูดถึงสปสช.นะครับ จะเห็นว่าเออการเจอหมอเฉพาะทางภายในสองเดือนเนี่ย มันยากลงนะครับ อันนี้มาดูว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุ เช่นมีรถชนตอนกลางคืนนะครับ ตกที่สูงตอนกลางคืนเป็นเขาเรียก major accident นะครับ แล้วต้องเข้าห้องฉุกเฉินเนี่ยฮะ ถ้าเกิดว่ามีการเรียกรถพยาบาลไปแล้วเนี่ย จะถึงโรงพยาบาลได้รับการรักษาเท่าไหร่นะครับ เขาก็ดูตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย แล้วก็ดูจำนวนคนไข้ที่รอ เจอ อ่า รอเจอหมอเนี่ย เกิน สี่ ชั่วโมงเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับ ปรากฏว่า คนที่ได้ประสบอุบัติเหตุรอเจอหมอเกิน สี่ ชั่วโมงเนี่ย เอ่อ มีประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ จะเห็นว่า เขาไม่ได้มาอุบัติเหตุปุ๊บมาเจอหมอแล้วได้ตรวจนะครับ เขาต้องมีระยะเวลารอคอยเกิน สี่ ชั่วโมงเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ พอมาเทียบกับประเทศไทยเป็นไงครับ ถ้าเกิดเรามาต้องรอหมอที่ห้องฉุกเฉินสักหนึ่งชั่วโมงเราหงุดหงิดไหม แต่ที่อังกฤษเนี่ยเกิน สี่ ชั่วโมงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วพอมาดูอาการฉุกเฉินระดับสองขึ้นไปนะครับ เช่น อาจจะหน้ามืด ดูสับสนมากนะครับ สงสัยโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด สงสัยเส้นเลือดสมองพวกนี้ โดยปกติควรจะพบหมอให้เร็วนะครับ เขากำหนดไว้ว่า สิบห้า นาทีนะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ย พอมาดูแล้วเวลาที่คนไข้กลุ่มนี้ จะได้ รถพยาบาลจะไปตอบสนองไปรับ แล้วมาส่งถึงห้องฉุกเฉินเนี่ย ปรากฏว่าอยู่ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ เขาก็ทำไม่ได้เป้านะครับ อาจจะมีบางปีสูงมากนะครับ โดยเฉพาะช่วงโควิดเนี่ย ช่วงนั้นจะขาดคนมากเลยนะครับ แต่ว่าพอปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็อยู่ประมาณ สามสิบ สี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นาทีนะครับ ซึ่งใช้เวลาเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลจาก เอ็น เอช เอส บอกอะไรเรานะครับ บอกว่า ความมั่งคั่งของประเทศเนี่ยมีผลต่อการรักษามากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีเงินมาลงทุนทรัพยากรเตียงอุปกรณ์หรือว่าบุคลากรเนี่ย มันก็จะเกิดความขาดแคลนและการรักษาทุกอย่างจะช้าลงจะแย่ลงนะครับ การที่ให้ความเท่าเทียมกันเนี่ยปรากฏว่าบางคนเนี่ยเอ้ยมันกว่าจะเจอหมอสองเดือนอะรอไม่ไหวทำยังไงครับก็ไปโรงพยาบาลเอกชนยอมจ่ายแพงมากเพื่อไปหาโรงพยาบาลเอกชนที่นั่นนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เกิดความไม่เท่าเทียมในการรักษาอยู่ดีนะครับเพราะว่าคนที่เขามีเงินเขาก็ไม่ได้อยากจะรอสองเดือนทำไมเขาต้องรอเขาก็ไปหาหมอเอกชนเลยใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยอันนี้บอกให้รู้ว่าเราพยายามจะให้เท่าเทียมกันเนี่ยแต่ในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะไม่ได้เท่าเทียมนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงเรื่องแล้วก็มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะ คนที่ดูแลหลักๆก็คือรัฐบาลใช่ไหมครับ ออกกำหนดนโยบายให้ เอ็น เอช เอส เอ็น เอช เอส ทำอย่างไร หมอทั่วประเทศต้องทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้านโยบายมันมีความผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนเนี่ย หรือ หมอไม่ได้ทำตามเนี่ย พวกนี้มันมีปัญหาเกิดขึ้นได้เลยนะครับ ก็ต้องลองเทียบกับสปสช.เราเช่น อยากจะทำอย่างหนึ่ง แต่หมอทั่วประเทศไม่ได้อยากทำอย่างเงี้ย ก็มันเกิดปัญหาขึ้นนะครับ แล้ว ผลเสียเนี่ยตกไปที่ประชาชนนะครับ เพราะเกิดความสับสน เสียเวลาเสียเงินเดินทางไปหาหมอแล้วไม่ได้ตรวจอย่างเงี้ย มันมันมีปัญหามากนะครับ อันที่สามคือ หมอเนี่ยเวลาเขาเรียนจบมาเนี่ยเขามีความรู้นะครับ แล้วพอเขามีทรัพยากรที่มันไม่เพียงพอหรือเขารู้ว่า เฮ้ยมันจะต้องใช้ยาตัวเนี้ย แต่ทั้งประเทศเขาไม่มียาให้นะครับ เพราะว่าเขามองเรื่องความคุ้มค่าเป็นหลัก เพราะนั้นเนี่ย เวลาหมอรักษาไปเนี่ย หรือมันมีการเปลี่ยนแปลง ในแนวทางการรักษาเกิดขึ้นเนี่ยหมอมีความเครียดนะครับ แล้วกำลังใจในการรักษาบางทีเสียหายนะครับ บางทีเกิดภาวะที่เราเรียกว่าหมดไฟในการทำงานหรือเบิร์นเอาท์เนี่ยเยอะมากนะครับ ในต่างประเทศเนี่ยเยอะมาก แล้วพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือหมอรู้สึกว่าเอ้ยเราควบคุมการรักษาไม่ได้ เราเออก็ทำงานเหมือนหุ่นยนต์ไปแนวทางมาแบบนี้รักษาเหมือนกัน ทั่วประเทศ ไม่ต้องรู้อะไรมากก็ทำตามนั้นไปเรื่อยๆมันเหมือนทำงานแบบไม่มีชีวิตชีวาแบบหมดไฟอย่างเงี้ยครับ เพราะนั้นเนี่ย เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หมอและพยาบาลอังกฤษลาออกนะครับ อันนี้ก็เลยเกิดปัญหาบุคลากรเนี่ยขาดแคลนมากขึ้นนะครับ คราวนี้มาดูของไทยนะครับ อันนี้เป็นมาจากสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับ ดูแนวโน้มและประมาณการค่าใช้จ่ายของสามกองทุนนะครับ ซึ่ง เขาประเมินไปล่วงหน้าถึงปี สองห้าเจ็ดห้า นะครับ จะเห็นว่าของ สามสิบ บาทเนี่ย แนวโน้มสูงขึ้นมากนะครับ แล้วสูงที่สุดด้วย เพราะเป็นการรักษาหลักในประเทศใช่ไหมครับ สวัสดิการข้าราชการหรือว่ากองทุนประกันสังคมก็สูงขึ้นนะ ทุกอย่างสูงขึ้นหมด แต่ว่าสูงขึ้นช้ากว่า ชันน้อยกว่าของ สามสิบ บาทนะครับ เห็นว่า สามสิบ บาทเนี่ย ใช้เงินการรักษาสูงมากนะครับ คราวนี้เรารู้จาก เอ็น เอช เอส แล้วลองมาเทียบกับไทยดูนะครับ ไทยก็คือมีการรักษาหลักคือ สปสช.ประกันสังคม แล้วก็กรมบัญชีกลางใช่ไหมครับ ซึ่งทั้งสามกองทุนเนี่ย งบก็ส่วนหนึ่งก็คือมาจากรัฐบาลนะครับ ซึ่ง เรารักษาฟรีใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่เนี่ยคุณหมอที่รักษาเราเนี่ยเขาก็ เรียนมาจากอาจารย์ อาจารย์ส่วนใหญ่สมัยก่อนเราเรียนจบ American Board นะครับ เขาก็การรักษาก็เลยจะอิงตามอเมริกา หมอที่จบมาอย่างผมเองก็อ่านแนวทางการรักษาของอเมริกาเป็นหลักนะครับ แต่ก็มีอ่านของอังกฤษหรือของยุโรปด้วยนะครับ เพราะบางอย่างเขาก็เขียนได้ดีนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ของเราเนี่ยประเทศไทยก็ มาจากอเมริกานะครับ แล้วก็มาปรับให้เข้ากับประเทศไทยนะครับ ซึ่งปัญหาคือเงินเนี่ยรัฐบาลมีปัญหาเยอะมาก ถ้าใครตามข่าวเรื่องนี้เนี่ย สปสช.ก็มีปัญหานะครับ บางทีจ่ายตามคลินิกตามโรงพยาบาลเนี่ย ไม่ทันจ่ายช้าจ่ายไม่พออย่างเงี้ย มันก็เลยเกิดปัญหาเยอะ ทางโรงพยาบาลก็ต้องปรับตัว จนในที่สุดเขาก็ต้อง สร้างระบบขึ้นมา เช่น มีการ ได้ใบส่งตัวนะ จะได้รู้ว่าก่อนหน้านี้ตรวจอะไรไปแล้วเป็นโรคอะไร ที่นี่จะได้รักษาต่อเนื่องได้ ถ้ารักษาเกินนี้บางทีสปสช.ก็ไม่จ่ายเงินให้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยตรงนี้ต้องมีความชัดเจนว่า สปสช.จ่ายค่าอะไรบ้าง แล้วประชาชนกับทางโรงพยาบาลเองจะได้ไม่สับสนด้วยนะครับ คนไทยเนี่ยปัญหาคือเข้าสู่สังคมสูงอายุแล้วนะครับ แต่ไม่ได้รวยเหมือนประเทศอังกฤษ พอไม่รวยเนี่ยภาษีเก็บได้ลดลง ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีปัญหาเรื่องภาษีเข้ามาอีกใช่ไหมครับว่าจะเปลี่ยนแนวทางการเก็บอย่างไร ซึ่ง อย่างไรก็ตามถ้า ภาษีมีปัญหาเงินของภาครัฐมีปัญหา อนาคตการรักษาจะมีปัญหาแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่แน่นอนมากๆ แล้วจำนวนบุคลากรเนี่ยก็น้อยกว่า ภาระงานมากๆเลยนะครับ อังกฤษเนี่ยหมอเยอะกว่าไทยมากนะครับ ขนาดคนประชากรเขาน้อยกว่า ของเราประชากรก็เยอะกว่า แต่หมอกลับน้อยกว่านะครับ เพราะนั้นภาระงานมันเยอะมาก มันเลยทำให้บางครั้งเนี่ยเกิดการลาออกหรือหมดไฟของหมอพยาบาลได้นะครับ รวมถึงไทยเนี่ยการเข้าถึงโรงพยาบาลเนี่ย ง่ายกว่าต่างประเทศง่ายกว่าอังกฤษมากนะครับ อยากให้รู้ไว้ว่ามันง่ายมาก เราไม่สบายปวดหัว ไปตอนกลางคืนเนี่ย แน่นอนเราอาจจะรอนานหน่อย แต่เราก็ได้ตรวจนะครับ แต่ต่างประเทศเนี่ยบางทีเขาไม่ให้ตรวจเลยนะเขาไล่กลับบ้านนะครับ เพราะนั้นเนี่ยการเข้าถึงหมอของเราเนี่ยมันง่ายมาก พอมันง่ายมากเนี่ย เวลา มีการประกาศอะไรเช่นมะเร็งรักษาที่ไหนก็ได้เนี่ย ทุกคนก็จะแห่ไปที่ที่หนึ่งที่ว่าอ้าวที่นี่รักษามะเร็งดีก็จะแห่ไปที่นั้นที่เดียว สิ่งที่เกิดขึ้นคือหมอดูไม่ทันนะครับพอหมอดูไม่ทันเนี่ย หลายคนเนี่ยขาดโอกาสทั้งๆที่โรคนี้มารักษา ในจังหวัดตัวเองหรือโรงพยาบาลที่เรามีสิทธิ์ได้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เป็นปัญหามากๆเลยนะ การที่เราเข้าถึงง่ายเกินไปเนี่ยมันมีข้อเสียทำให้ หมออาจจะไปตรวจโรค อื่นๆทำให้เขาตรวจโรคคนที่หนักหรืออะไรได้ไม่ทันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นปัญหาของไทยที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่ง เอ็น เอช เอส เนี่ยเกิดปัญหานี้แล้ว เพราะนั้น ผมคิดว่าไทยเนี่ยก็จะเกิดตาม เอ็น เอช เอส ถ้าเกิดไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ โดยสรุปก็คือ เอ็น เอช เอส แล้วก็สปสชเนี่ยมันคล้ายกันมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินคนสูงอายุจำนวนบุคลากร แนวทางรักษาและการใช้ยาเนี่ยจะเห็นว่าคล้ายกันมากนะครับ อังกฤษเป็นบทเรียนสำคัญที่ไทยกำลังจะเจอนะครับ ถ้า ไทยไม่ทำอะไร ก็จะเจอแบบ ที่อังกฤษเจอแน่นอน แล้วปัญหาจะตกมาที่ประชาชนกับบุคลากรด่านหน้าก็คือหมอพยาบาล กลายเป็นต้องมาทะเลาะกันทั้งที่ปัญหาเนี่ย มันเกิดจากโครงสร้างของการรักษานะครับ มันไม่ได้เกิดที่ คุณหมอเขาไม่ตรวจหรือโรงพยาบาลไม่ตรวจนะ มันเกิดที่การเบิกจ่ายเงิน การให้ทุนสนับสนุนมากกว่านะครับ แล้วความมั่งคั่งทางการเงินของประเทศเนี่ย มันก็สำคัญต่อสุขภาพของเรานะครับ สุขภาพคนในประเทศ และสุขภาพคนในประเทศก็สำคัญต่อความมั่งคั่งของประเทศด้วยนะครับ เพราะถ้าเราสุขภาพไม่ดีเราก็ไปทำงานหาเงินไม่ได้ใช่ไหมครับ ซึ่งสองอย่างนี้มันเป็นเหตุเป็นผลกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูไม่ดีเนี่ยแล้วเกิดวิกฤตสุขภาพในประเทศเกิดขึ้นเนี่ย ความมั่งคั่งของประเทศเนี่ยจะยิ่งแย่ลงทันทีนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ